ที่หอสมุดปิยมหาราชรฦก ตึกถาวรวัตถุ ให้บริการหนังสือที่เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หนังสือที่เกี่ยวข้องกับจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ หนังสือที่เกี่ยวข้องกับมหามกุฏราชสันตติวงศ์ โดยในห้องบริการหนังสือใหม่ เป็นการเก็บรวบรวมหนังสือที่จัดพิมพ์ขึ้นใหม่ ซึ่งล้วนมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 5 ในทุกด้าน ทั้งที่เป็นพระราชนิพนธ์ และหนังสือที่เขียนขึ้นโดยบุคคลอื่น วิทยานิพนธ์ รวมทั้งภาพถ่ายและแผนที่ โดยมีหนังสือให้ค้นคว้าหาข้อมูลมากกว่า 4,000 เล่ม และเปิดให้บริการแก่บุคคลทั่วไป ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา